มาถึงช่วงเวลาเพลงช้างเผือกและ เอ อี ซี เพลงดีจากเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังที่อยากไปครับนะฮะแล้วในหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับวันนี้ลงเรื่องของ ประเด็นส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับนะฮะ เรื่องของเพลิงไหม้นะครับที่กระทรวงเกษตรนะครับเลยเก็บหลักฐานยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของการเมืองนะครับนะฮะเรื่องของ เอ่อ การเดินหน้าเงินหมื่นด้วยนะครับ Digital Wallet นะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของการเร่งกู้มือถือของคุณเอกนะครับข้อมูลในการรีดทรัพย์นะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของ เอ่อประเด็น ต่างๆนะครับในการรับมือนะครับสถานการณ์แล้งนะครับหวั่นว่า เอ่อเรื่องของการ ขาดแคลนน้ำนะครับ ประปานี่ก็เริ่มขาดแล้วสำรวจพื้นที่เสี่ยงนะครับคาดฝนว่าปีนี้เนี่ยจะมาน้อยนะครับนะลองไปหาข่าวสดอ่านดูนะครับนะฮะเยอะเลยหลายประเด็นน่าสนใจนะครับมาถึงช่วงเวลาเพลงช้างเผือกและ เอ อี ซี เพลงดีจากเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังที่อยากไป ช่วงนี้เนี่ยนะฮะ หลายคนชอบทำบุญนะครับนะฮะกับ หลายสิ่งหลายอย่างเลยไปวัดไปอะไรต่างๆนานาช่วงต้นปีเนี่ยนะครับนะฮะอย่าลืมว่าทั้งสิบสองราศีสามารถนะครับ ไปบูชาได้นะครับนะฮะทั้งสิบสองราศีเลยกับชุดพระราหูคุ้มดวงนะครับนะฮะก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ ช็อปมาเนียนะครับนะฮะจัดให้ชาวลูกทุ่งมหานครนะครับกับชุดพระราหูคุ้มดวงนะครับซึ่งปกติเนี่ย สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับทางช็อปมาเนียจัดให้ชาวลูกทุ่งมหานครนะครับเหลือเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับนะฮะ กดโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ทางช็อปมาเนียได้เลยศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า เก้าครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า เก้านะครับค่าจัดส่งและค่าประกันสินค้าอีกหนึ่งร้อยบาทสะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนียนะครับวันนี้เป็นเพลงของสปป.ลาวอีกหนึ่งสาวนะครับนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ส่งมาเมื่อวันเสาร์ก่อนนู้นนะครับนะฮะ กอดใจให้หล่าแหน่นะครับคำหล้าลำละครนะครับลองฟังกันดูนะครับ
เพลงช้างเผือกและ เอ อี ซี เพลงดีจากเพื่อนบ้าน
สนับสนุนโดยคุ้มดวงเสริมโชคลาภทั้ง สิบสอง ราศีกับชุดพระราหูคุ้มดวงสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า เก้า สะดวกซื้อสะดวกช็อปที่ช็อปมาเนีย
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อห้องให้ท้อใจยามมีดามา ลอยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อลูตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลกอดใจ ลาแน่ ห้อยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจเทคแค่ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดามา ชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดามาอีลาแน่เด้อ โอ้ยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดรามา ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดามาอีลาแน่เด้อ เพลงช้างเผือกและ เอ อี ซี เพลงดีจากเพื่อนบ้าน
สนับสนุนโดยคุ้มดวงเสริมโชคลาภทั้ง สิบสอง ราศีกับชุดพระราหูคุ้มดวงสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า เก้า สะดวกซื้อสะดวกช็อปที่ช็อปมาเนีย
คุณผู้ฟังที่สนใจที่จะเข้าร่วมในโครงการเพลงช้างเผือกนะครับทำมาแค่เพลงเดียวนะครับนะฮะด้วยความร่วมมือจากสถานีวิทยุของอสมทในเครือข่ายทั่วประเทศนะครับนะฮะส่งผลงานเข้ามาร่วมส่วนหนึ่งนะครับแล้วคุณผู้ฟังส่งผลงานเข้ามาร่วมได้นะครับนะฮะร้องเองแต่งเองก็ได้นะฮะหรือจะให้ นักประพันธ์มืออาชีพเขาจัดการบริหารให้เสร็จสรรพก็ได้เพลงเดียวเท่านั้นนะครับนะฮะใครที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินในโครงการเพลงช้างเผือกนะครับง่ายๆทำมาแค่เพลงเดียวบอกประวัติความเป็นมาของคุณผู้ฟังนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยนะครับส่งมาที่ลูกทุ่งมหานคร หกสิบสามทับหนึ่ง ถนนพระรามเก้าแขวงห้วยขวางเขตห้วยขวางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับเราจะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้างสรรค์กันผมอาจารย์ไมตรี นุ่มแสงแล้วก็ลุงเข้มสันตาติดตามกันนะครับหรือจะมาสะดวกมาส่งด้วยตัวเองก็ได้นะครับมุมเล็กมุมซองนิดนึงนะครับว่าเพลงช้างเผือกที่ชั้นล่างของอาคารปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์บมจ.อสมทที่ถนนพระรามเก้านะครับนะฮะเราจะเป็นสื่อกลางดีๆเพื่อจะเปิดเพลงของคุณผู้ฟังเนี่ยครับเป็นสื่อกลางในการออกอากาศ รับฟังกันได้ทั่วประเทศนะครับในช่วงเวลาเพลง History ครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับเฮโมวิตโกยาบำรุงร่างกายสุดเข้มข้นมีวิตามินและเกลือแร่กว่าสิบห้าชนิดช่วยสดชื่นแข็งแรงบำรุงร่างกายด้วยเฮโมวิตโกเพียงวันละเม็ดนะครับสองเพลงต่อเนื่องเกี่ยวกับพระจันทร์นะครับอีกฝั่งของพระจันทร์ครับจิ๋วสกุลชัยกับอาจารย์ไข่มริวนาแล้วก็ดาวห่วงจันทร์ของบ่าววี
เพลงฮิต สตอรี่
สนับสนุนโดย
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา